สวัสดีครับอยู่กันเกม Teamfight Tactics นะฮะและสนามในวันนี้เราจะได้ปูมาเป็น monster แทน creep นะครับ และก่อนจะไปรับชมกันในวันนี้นะครับก็ขอแนะนำตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์กับร้านค้า OverTopup ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ที เอฟ ที มีในเวอร์ชัน mobile นะเป็นเวอร์ชันของมือถือนะครับก็สามารถเติมเกมเติมเงินได้สะดวกกว่าง่ายกว่าและก็ที่สำคัญคือร้านนี้ให้ราคาที่ถูกกว่าซื้อด้วยตนเองนะครับก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม นะครับหรือติดต่อได้ที่หน้าแฟนเพจ OverTopup ได้เลย
I be cruising in my lane fast, call it high speed.
โอเคฮะเดี๋ยวเราไปเล่นตัวแพงกันนะผมเล่นรีโลแล้วก่อนน่าจะมาเป็นคลิปนี้เนี่ยผมเล่นรีโลทวินเทเลอร์นะฮะซึ่งสามดาวก็ไม่ขึ้น <laughs> โอ้เลิกเลิกเลิกรีโลไม่ไหววะอ่ะเส้นทางของเรานะครับก็เส้นทางเศรษฐีหาเล่นตัวแพงกันนะฮะก็จะเป็น Augmentation Study นะครับก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเติมครับเมื่อเราแพ้นะฮะจะได้สามหน่วยถ้าเราชนะได้สองนะครับเท่ากับว่าอ่าผมต้องปล่อยแพ้ก่อนนะฮะตอนนี้มี วาย สองดาวอ่ายังไม่ขึ้นยังไม่ไปเดี๋ยวรอบนี้น่าจะแพ้เพราะว่าหลายๆคนน่าจะหยิบ Headliner มานะครับผมน่าจะแพ้ อ่ะโอเคฮะนี่เจอเป็นแอนนี่นะครับแอนนี่ Headliner นะฮะเราน่าจะสู้ไม่ได้และไอเทมเขาก็ใส่มาแล้วนะครับเป็นชิ้นส่วนรองขึ้นเป็นชิ้นใหญ่นะฮะซึ่งไม่เป็นไรเราจะแพ้ รอบนี้ได้วายมาสองดาวครับจากรอบที่แล้วนั่นแหละหยิบช้าไปหน่อยเพื่อที่ว่าให้มันสองดาวช้าๆแล้วก็นับนับดูแล้วเนี่ยมันน่าจะไปที่ยี่สิบทองได้นะครับเราเก็บดอกเบี้ยสองบาทกันเลยดีกว่าแล้วเราก็จะแพ้ด้วยเพื่อเอา เอ็กซ์ พี เพิ่มเติม อ่ะเล่นแค่สองตัวเนี่ยฮะเจอกับโอ้สองดาวสองตัวนะครับแพ้ไปฮะ ขาดสามบาทมันจะค่อยๆขาดแบบทีละสี่สามสองหนึ่งอะไรอย่างงี้นะอ่าโอเคเดี๋ยวเราขายลักเลยกันฮะยังไงต้นเกมผมไม่เล่นตัวพวกนี้อยู่แล้วเดี๋ยวเราเก็บเงินห้าสิบก่อนนะครับแล้วก็ยิงยาวกัน อย่างน้อยตอนนี้เราเก็บเงินได้สามสิบแล้วนะครับเทียบกับคนอื่นก็คือยังยี่สิบอยู่แล้วก็แพ้เราได้ เอ็กซ์ พี นะครับตอนนี้เราเวลห้าก่อนชาวบ้านเขาด้วยเอาตรงนี้แหละฮะเป็นความได้เปรียบ ไอเทมครับเอ่อเดี๋ยวหยิบเป็นดาบเลยกันนะฮะผมยังไม่มีดาบแล้วก็ได้ตัวสามบาทมาบริไคเซอร์มาใช้แก้ขัดก็ได้นะฮะ โอเคฮะรอบนี้ได้สี่สิบครับก็ลงสองตัวเหมือนเดิมนะฮะแต่ก็คืออัปเกรดหน่อยเป็นตัวสามบาทกับสองบาทนะครับมีอัลเฟริออสน่าดึงมาเหมือนกันถ้าเจอเป็นแบบ Headliner Heartsteel จะได้เก็บกันได้ง่ายมากขึ้นเนาะแต่คงจะไม่ได้เปิดคงจะไม่ได้เปิด จบรอบนี้เราจะครบห้าสิบแล้วนะครับก็คงจะไม่ได้เปิดแล้วก็เดี๋ยวลงเลเวลรัวๆหาตัวใช้กันนะครับรอบนี้ฮะเจอ Heartsteel อันนี้เปิดมาธรรมชาติเลยไม่มี Headliner โอ้บอกว่าไม่เปิดก็มาเป็นเคซันเต้ Heartsteel นะครับถ้าจะเล่นเนี่ยผมต้องขายตัวสามบาททิ้งนะฮะเพราะว่าตอนนี้เรามีห้าสิบแล้วขายแจ็คไปมันก็คงจะเหลือเศษนะครับก็ งั้นเดี๋ยวขายโมดิไคเซอร์นะฮะเผื่อว่าเจอตัว Heartsteel ใหม่เราจะได้แบบเอามาเปิดแก้ขัดนะครับ แหมเมื่อกี้ถ้าเปลี่ยนแจ็คเป็นอเฟนะฮะก็คือจะได้แล้ว Heartsteel เออไม่คิดว่าจะมาง่ายขนาดนี้ว่าจะเก็บตังค์นะครับอ่ะรอบนี้ฮะยังไงก็แพ้ครับแต่ก็คือเราจะเวลหกแล้วนะครับแล้วก็เงินเก็บเราครบห้าสิบแล้วที่เหลือก็ลงเลเวลรัวๆ โอเครอบนี้เดี๋ยวไปหกก่อนนะครับแล้วก็เจอ creep พวกนี้น่าจะสู้ไม่ยากเอาตัวอะไรไปลงก็ได้นะฮะ ไอเทมเพิ่มเติมได้มาเป็นคาถาได้มาเข็มขัดและก็อีกชิ้นหนึ่งก็รอสักครู่ฮะตีช้าหน่อยและก็โอเคฮะเรียบร้อยอู้เงินทั้งนั้นเงินทั้งนั้นโอเคเส้นทางเศรษฐีของเรากำลังจะยิงยาวไปที่เวลเจ็ดนะฮะอ่ะเซตมานะครับตอนนี้ได้เปิด อี ดี เอ็ม มาขั้นหนึ่งแล้วก็มี luck ด้วยนะ luck มาเปิด อี ดี เอ็ม ขั้นที่สองครับแม่ Heartsteel สักตัวไม่มาเลยฮะอ่ะทำโมเชอร์ขั้นหนึ่งนะ โอเคครับอีกนิดหนึ่งนะฮะประมาณ สองถึงสาม รอบผมจะได้ไปเวลเจ็ดแล้วก็รอดูว่า comeback มาทันหรือเปล่านะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับ เค ดี เอ อิเวลินมาเป็นเคเลเนอร์ฮะน่าใช้แก้ขัดมาแล้วก็ตอนนี้เวลหกแล้วด้วยครับน่าจะไม่ได้ reload แต่ก็จะสามดาวแล้วเหมือนกันนั่นน่ะ Augment ที่สองครับ Healing Orb นะฮะจริงๆผมมีไอเทมเตรียมมาให้เซตก็คือ Bloodthirst กับ Hand of Justice เรียบร้อยเพราะงั้นเรื่อง heal ตัดไปก่อนนะครับมี Blistering Strike นะฮะได้เผาได้ลด heal นะครับเวลาโจมตีก็ไม่เร็วนะครับว่าไม่เร็วประหยัดไอเทมไป Sunfire ไม่ต้องทำและตัวหลังๆมัน skill หมู่นะครับมันก็โดนหลายตัวโอ้ recomp ว่ะ recomp recomp ไหม recomp ไหมก็จะได้สี่บาทเป็นห้าบาทนะครับก็จะได้มาหนึ่งตัวสามบาทเป็นสี่บาทนะแต่ประเด็นคือมันจะแค่หนึ่งดาวนะครับมันจะเพียงแค่หนึ่งดาวเพราะว่าเราไม่มีตัวสองดาวนอกจากเคซันเต้เลยซึ่งจะเป็นแค่ตัวสองบาทสองดาวอืม เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนนะฮะอ่ะแพนโดราโอเคงั้นมา recomp นะฮะ ปุ๊บห้าบาทออกมา <laughs> หนวดมาก่อนเลยโอ้โหตัวแท้งว่ะเซ็งเลยแล้วก็ไม่ได้เอาแจ็คลงไปสนามด้วยนะฮะคิดนานไปหน่อยเวลาจะหมด <laughs> รีบเลือกรีบเลือกอ่ะก็ขาดทุนไปนิดหนึ่งนะฮะจาก Y เป็นแจ็คอะไรอย่างเงี้ยจะได้ตัวแบบสองบาทขึ้นมาเป็นสามบาทอ่ะรอบนี้ครับไม่น่าจะสู้ได้ฮะเปลี่ยนมายังงงๆอยู่เลยแล้วเข้าต่อสู้เลยนะครับเก็บตังค์ได้ตอนนี้ห้าสิบเหมือนเดิมครับแล้วก็ไปที่เวลเจ็ดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหาเฮดไรเดอร์กันใหม่เวลแปดเลยแล้วกัน โอ้จินมาฮะหนึ่งเปอร์เซ็นต์โอเค <laughs> กำลังขาด damage เลยเมื่อกี้เปลี่ยนมาคือตัวแทงนั้นเลยอ่ะสี่บาทก็มีเทรสมีเป็นอิลาอินะฮะตัวแท้งทั้งนั้นอ๋ออย่างดีก็อากาลีนะอากาลีได้ไปทางนู่นอ่ะ Executioner ค่อยๆจัดตอนนี้ได้ Bruiser มาขั้นหนึ่งใช้ไปก่อนแล้วก็ไอเทมจินไปคริก็ได้ไปทาง โชจินก็ได้ฮะ จะได้เก็บ mana ได้เร็วแต่เดี๋ยวขอทำไอเทมแท้งก่อนเป็น Even Shroud นะครับ ได้ถึกขึ้นด้วยฮะ ตีได้แรงขึ้นด้วย งั้นก็เดี๋ยวไป ไอ อี เลยแล้วกันนะฮะ ผมว่าแนวหน้าน่าจะพอไหวอยู่มีหนวดช่วยแท้งนะครับ แล้วเดี๋ยวไอเทมต่อไปเราเราจะหาดาบมาเพื่อให้จินเนี่ยได้สร้าง mana สร้างป้อมได้เร็วๆนะครับอ่ะรอบนี้ครับเจอกับ Heartsteel นะฮะทีมนี้น่าจะไม่รีบฮะเล่น Heartsteel แล้วใส่ Sunfire มาให้แนวหน้าฮะตัว damage ยังคงไม่มีนะครับโอเคเราได้ห้าบาทมาเป็นแท้งหนึ่ง damage หนึ่งอาจจะช้าไปหน่อยสำหรับจินนะฮะแต่ก็พอได้อยู่ ไอเทมครับเดี๋ยวไปหยิบมาเป็นดาบนะฮะได้มาอากาลิอีกหนึ่งตัวด้วยฮะรอลุ้นสองดาวแต่เราจะเอาโชจินนะครับให้กับจิน โอ้ห้าบาทอีกหนึ่งตัวฮะอีลีและสี่บาทมาสองตัวครับส่วนบาทไม่ใช่แจ๊สฮะไม่ดึงแล้วกันนะครับข้ามไปถ้าเป็นแจ๊สก็จะดึงมาใช้แก้ขัดไปก่อนอ่ะเดี๋ยวผมใส่ตัวแท้งไปสี่นะครับก็เน้นๆยื้อให้จินนะฮะถ้าไม่มีตัวล้วงผมว่าน่าจะพอไหวอยู่ โอเคครับรอบนี้ฮะเจอกับ Heartsteel นะครับกล่องทองมาแพ้หรือเปล่าแต่ไม่น่าจะแพ้นะครับเพราะว่าเขาก็หนึ่งดาวเยอะนะและแนวหน้าของผมยังไม่แตกด้วยครับยังพอแท้งได้อยู่ทำให้จินเนี่ยได้โจมตีฟรีอยู่นะครับโอ้โหโดนต่อต่อไปนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะฮะโจมตีได้อยู่และได้โชจินมาได้ป้อมมาเต็มเลย โอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์สุดยอดว่ะได้ลูเซียนมาเพิ่มนะฮะก็เดี๋ยวอาจจะไปห้าบาททีมครับภาษานอาจจะเปิดแค่นิดนิดหน่อยหน่อยๆแล้วก็อาจจะเปิดแจ๊สนะฮะเดี๋ยวรอบนี้ผมลงเวลเกินไปแล้วอะเวลแปดเลยแล้วกันเก็บตังค์สี่สิบฮะแล้วก็เวลแปดจะได้เจอตัวแบบ headliner สี่บาทด้วย เราได้ Rapid Fire มาขั้นหนึ่งฮะแต่ยังไม่ได้เปิดแจ๊สนะฮะถ้าเปิดแจ๊สก็จะดีมากขึ้นได้ เอช พี ได้ damage เพิ่มเติมครับรอบนี้ฮะเจอกับแอนนี่สามดาวเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ฝั่งเรามีแนวหน้าที่มีหนวดสร้างขึ้นมาได้เรื่อยๆจากอีลาอีนะฮะก็เลยติดอยู่กับหนวดนานพอสมควรครับเรียบร้อยครับ เงิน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 ทั้งนั้นเงินทั้งนั้นอ่ะวันนี้สายร่ำรวยค่อนข้างได้เปรียบนะครับถ้าบอกว่าสนามออกมาเป็นเงินอย่างนี้เราจะเวลไปได้ค่อนข้างเร็วนะครับอ่ะเดี๋ยวทำ Big Shot ขั้นหนึ่งฮะอากาลิอาจจะไม่เล่นก็ได้สุดท้ายเนี่ยถ้าเราเล่นทีมห้าบาทมันจะไม่มี Executioner แต่จะมีเป็นอากาลิ ทู Damage แทนนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มาเอาที่มันมาที่ได้ใช้ก่อนนะฮะแล้วก็ไอเทมอ่าจริงๆโชจินสองอันก็ดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู augment สักอันหนึ่งก่อนนะฮะ augment มีอะไรน่าสนใจกว่านี้ไหมเผื่อได้ไอเทมแสงไอเทมโบราณอะไรอย่างเงี้ยฮะ โอเคหยิบมิสฟอร์จูนมานะฮะแต่ยังไม่ได้เปิดถ้าเปิดก็คือต้องลด Bruiser ออกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นเซตนั่นแหละหรือไม่ก็เทรสก็ได้ฮะที่เกินมาแต่ผมอยากไป Bruiser สี่นะครับเพื่อที่ว่าเอาตัวแท้งหนาๆหน่อยว่าตอนนี้ยังหนึ่งดาวอย่างน้อยเราได้เลือดนะฮะรอบนี้ครับเจอกับ เค ดี เอ ฮะอันนี้เตรียมไอเทมให้อาริเรียบร้อยแล้วเลยครับฝากไว้ที่มิสฟอร์จูนแต่ตัวยังไม่มาแล้วก็เรียบร้อยไปครับชนะไป Augment สุดท้ายฮะ ไม่เอา dupe เล็กอ่ามี Portable Forge นะฮะ ก็ดีอยู่อ๋อจิเวโรตัสนะครับ เรามีคีย์แล้วไม่เอานะครับ Know Your Enemy ก็ดีนะฮะ แต่ไม่เป็นไร ผมอยากได้ไอเทมโบราณมากกว่า เป็นแท้งก็ดีฮะ เป็น damage ก็ดีอะไรก็ได้ฮะ มาดูกัน อืม มานาสเนะ sniper น่าสนใจก็สองชิ้นนี้นะครับ ให้กับจินนะครับ แต่เดี๋ยวจินลองไปเน้นเน้นทางมานาสเนะหน่อย ผมไม่เคยลองใช้เลย โอ้ ตัวสี่บาทฮะ รอขึ้นสองดาวกันอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เซตออกมาเป็นโมเชอร์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่าเวียโก้น่าจะไม่ได้เล่นนะครับ ไอเทมจริงๆก็พอได้ Bloodthirst อันหนึ่งแต่ไม่เป็นไร ทำตัวห้าบาทแบกไปแล้วฮะ สี่บาทก็มาแท้งแทนนะครับ อ่ะ เตรียมตัวไปเวลเก้าฮะ หา headliner ห้าบาทก็ได้นะครับ ที่ถอดเราก็มีครับ ไม่ค่อยน่าเป็นห่วง อ่ะ ลองดูมานาซาเนะหน่อยครับ มานาซาเนะ อุ้ย อุ้ย ป้อมอย่างเร็ว อู้หูแป๊บเดียวสี่ป้อมแล้วครับ อย่างรวดเร็วนะฮะ อู้ใช้ได้เลยมานาสเนจินเนี่ยครับ เป็นของที่ต้องมีมากๆเลย และ damage เราจะมาเร็วนะครับ สุดยอดมากฮะ รอบนี้เจอกับยาสุโอะสามดาวครับ แต่คือ damage เรามาเร็วนะฮะ ป้อมได้ยิงเร็วครับ เรียบร้อยเลยฮะ โอ้ไม่ไหวฮะ เหลือเซนหน้าติดหนวดนิดหน่อยแล้วก็ชนะไปฮะ ว้าว headliner เป็นเซตนะฮะ ไม่เป็นไร ผมไม่หามีรีบก็ได้ เดี๋ยวไปเวลเก้าค่อยหา headliner ห้าบาทเล่นกันเลย รอบนี้ครับลองทำแจ๊สดูนะครับทำสักขั้นหนึ่งได้ เอช พี มา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นโบนัสความเสียหายนะฮะแต่คือ test เราเอาออกมานะครับผมอยากให้เป็น Bruiser สี่มากกว่าเพราะ เอช พี ที่ได้มาเดี๋ยวมันจะซ้อนทับซ้อนทับกันฮะมันจะค่อนข้างเยอะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับ เค ดี เอ ฮะอันนี้มาเป็น headliner เซราฟีนนะครับรอดไม่รอดรอดไม่รอดและแนวหน้าเราหายหมดแล้วเนี่ย <laughs> ไม่น่ารอดนะ เออเซราฟีนตายครับเหลือลูลูสุดท้ายครับลูลูนิดเดียวนิดเดียวโอเคใช้ได้อยู่ถ้าแนวหน้าสองดาวเนี่ยผมว่าน่าสู้ได้ ไอเทมครับเดี๋ยวไปเอามาเป็นเข็มขัดนะฮะไม่มีใครเอาด้วยเป็นตัวเคลียร์หน้าก็เป็นตัวห้าบาทอีกหนึ่งตัวฮะที่หยิบมาปั้นก็ได้แล้วเรามี Bloodthirst นะครับมีอากาลิมาเป็น True Damage ก็ได้เหมือนกันแต่อยากได้แนวหน้ามากกว่าตอนเนี้ย อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวผมจะทำเป็น Redemption นะฮะแล้วก็อาจจะไป Bruiser สี่ครับซึ่งมันจะได้ เอช พี พอสมควรแล้วก็ฮิลได้เยอะด้วยถ้าทำ Redemption มันก็ฮิลตาม Max เอช พี นะครับ โอ้โหแล้วเจอ Heartsteel Heartsteel ทีมนี้ก็ห้าบาทมาสองตัวแล้วนะครับมีเคนมีเป็นเอสเรียวที่เป็น headliner นะฮะน่าจะสู้ไม่ได้ครับไม่ไหวหนึ่งดาวเราเยอะไปหน่อยครับแล้วเขาได้เอสเรียวมาเป็น headliner แล้วก็คือมีสองดาวใช้แพ้ไปฮะ รอบนี้ครับไปที่เวลเก้าครับหา headliner กันดีกว่ากับลุ้นให้ตัวมันขึ้นสองดาวด้วยครับใส่คีน่าลงไปนะฮะแล้วก็มีใครสะใครสะไป Big Shot สี่ได้นะครับอ่ะลองดูลองดูแต่ Rapid Fire หายไปฮะแจ๊สจะทำงานได้ drop ลงนิดหน่อยอ่ะ Bruiser สี่ได้นะตอนนี้ Bruiser สี่แต่ไม่รู้จะแทนอะไรนอกจากว่าแทนมิสฟอร์จูนปิดแจ๊สไป หรือไม่ก็เอาคียน่าออกมานะครับแต่เพิ่งจะใส่ item อ่ะ Zac ฮะสองดาวมิดฟอร์จูนสองดาวครับ Headliner ห้าบาทไม่มีมีเอสเรียวครับไม่อยากได้ผมเอาตัวแบกมาเป็นตัวห้าบาทนะครับถ้าเจอสี่บาท Headliner ต้องการตัวแทงมากกว่า รอบนี้ฮะเจอกับ Executioner ฮะมาเป็นทวิตสามดาวเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มี Twin Terror น่าจะพอถูๆไถๆได้โอ้โหแล้วมีอากาลิมาล้วงจินน่ะเรียบร้อยเลยแนวหน้าผมก็แตกเละเลยอะ สิบเอ็ดแต้มแล้ว คียนาตัวที่สองฮะป๊อปปี้ Headliner โห Headliner ไม่สวยเลยอ่ะอ่ะ Zac นะฮะ Headliner Bruiser ครับโอเคหยิบมาใช้ไปก่อนแล้วจริงๆมันได้ลุ้นสามดาวด้วยนะเนี่ยขาดอีกสองตัว ผมว่าผมจะทำ Zac แบกอะ มันคือทางออกสุดท้ายของผมที่เหลือสิบเอ็ดแต้มแล้ว <laughs> อ่ะอีกสองตัวฮะ Zac ต้องหาให้เจอครับตอนนี้ได้ item มาก็คาถาพอได้อยู่ฮะเป็น Deathcap นะครับให้ Zac อยากได้น้ำตาสักอันหนึ่งอะเป็น Archangel ฮะ เอ พี จะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่มีน้ำตาเลยก็จะเป็น Deathcap สองอันนะครับ Deathcap เดี๋ยวนี้ก็คือได้ damage เพิ่มเติมด้วยความเสียหายเพิ่มเติมนะฮะปรับมาใหม่ดีอยู่น่าสนใจใส่ไปสองอันฮะ เอ พี เยอะๆความเสียหายเพิ่มเติมก็รวมเป็นสี่สิบเปอร์แล้วก็จบด้วยไททันฮะเหลือเข็มขัดหนึ่งอันค่อยว่ากันหาตัวใช้ก่อนแล้วก็เฮียหน้าสองดาวฮะไคสะสองดาวหมดเวลาเรียบร้อยเลยครับเคลียร์บอร์ดยังไม่เสร็จต้องขายหนึ่งตัวอ่ะ rapid fire หายไปนะครับหายยาวเลยตอนนี้ <laughs> แล้วก็ Zac นะฮะมันจะเก่งขึ้นตามค่า เอ พี ครับฮิวก็แรง damage ก็ดีฮะตามค่า เอ พี เนาะยิ่งมีเยอะยิ่งแรงครับยิ่งมีเยอะยิ่งฮิวเยอะนะลองดูนะครับ Zac มาช่วยแบกได้หรือเปล่าก็ได้ไททันมาช่วยยืนนิดหน่อยมี Bruiser ฮะต้องเปิดให้สุดนะครับเราจะได้ เอช พี ที่เยอะมากกว่านี้ โอเคก็พอได้อยู่ <laughs> สองดาวสำหรับตัวแท้งประมาณนี้ก็ดีแล้วแต่ถ้าสามดาวมันจะเวอร์หน่อยนะครับต้องทำให้สามดาวให้ได้ฮะแล้วก็มีเซตมาสองตัวเอสเรียวสองดาวใช้ไปก่อนนะคีน่าสองดาวแล้วนะฮะอีละอีฮะสองดาวสวยงามครับจินขาดอีกหนึ่งตัวจะสองดาวนะครับโอเคเคลียร์เคลียร์ต้องเคลียร์ช่องให้ได้ครบโอ้ อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวจบรอบนี้ค่อยดึงนะฮะช่องมันไม่พอต้องให้จินสี่ช่องแล้วก็เจอกับ Heartsteel นะครับอันนี้ได้โซน่ามาเป็น Heartsteel ด้วยใส่เป็นกุนซูซีเวลกัตเลตนะครับโซน่าแดงแน่นอนแต่ยังเพิ่งหนึ่งดาวฮะอาจจะไม่แรงมากมายและ Zac ของเราตอนนี้ครึ่งหลอดฮะโดน damage ไปไม่เท่าไหร่มีไททันช่วยรับความเสียหายนิดหน่อยชนะไปฮะ มีซิกมาหนึ่งตัวฮะต้องหาตัวสุดท้ายให้เจอแล้วตัวอื่นค่อยว่ากันค่อยว่ากัน โอ้โหหมดแล้วว่าตัง ซิกแทนจินได้นะฮะอะไรสองดาวก่อนเดี๋ยวใช้ตัวนั้นแล้วก็โซน่าข้ามไปข้ามไปโซน่าไม่มีกุนซูเล่นยากฮะมันตีช้า skill กว่าจะออกแล้วก็หมดฮะตังหมดเกลี้ยงจริงๆอ่ะขาย Zac ไปฮะจินมันได้ลุ้นสองดาวมากกว่านะครับผมต้องเคลียร์ช่องให้จินรอบนี้ฮะเจอกับแอนนี่สามดาวนะครับทำเป็น Spellweaver กับมีอีโมนิดหน่อยฮะอีลาอีเขาก็มีแล้วนะครับมาเป็นหนวดช่วยป้องกันความเสียหายอ่ะรอบนี้ครับพอจะสู้ได้อยู่ครับไม่มีตัวล้วงนะจินเราได้ damage สบายฮะแล้วแนวหน้าเราก็แทงไหวชนะไปฮะ Zac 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 ไม่มี Zac เลยอ่ะเสียดายว่ะงั้นเดี๋ยวเอามาเป็นลูเซียนแล้วกันนะครับได้สองดาวเลย อ่ะมีเคนเพิ่มขึ้นมานะครับทำ Heartsteel ได้แต่ไม่ต้องทำก็ได้ <laughs> อ่ะเซตยังไม่สองดาวนะโอ้เรียบร้อยคอนเทนต์ใหม่ Zac สามดาวมาแบกเลยป่ะ ดูเลือดนั่นดีครับโอ้โหเลือดแบบอย่างเยอะเลือดเท่าไหร่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ damage สองพันหกร้อยสี่สิบ นะครับฮิวที หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะว้าว โอเคฮะมาลองดูฮะว่า Zac จะตายไม่ตาย <laughs> คือมันฮิวแบบแรงมากๆอ่ะและ damage ก็แรงนะฮะใส่ Deathcap เข้าไปนี่ฮะโดดเด้งทีเป็นพันนะครับถ้าไม่มีโล่ไม่มีเกราะก็ขึ้น สองพัน ได้อยู่นะเรียบร้อยครับเจออาลีก็ไม่ติดปัญหาอะไรฮะ อู้ damage แซงจินไปนิดนึง อ่าผมสามารถบิวให้ Zac โหดกว่านี้ได้อีกก็คือทำ Bruiser หกเนาะแล้วก็ อี ดี เอ็ม เปิดมาให้ skill ได้ถี่มากขึ้น สี่ทีมสุดท้ายแล้วนะครับอ่าผมอาจจะไปสิบไม่ไหวขอหาเป็น Bruiser ก่อนแล้วกันฮะขาด Bruiser อะไรก็ได้อีกตัวหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยฮะโอลาฟมาอ่าเราจะโละ Big Shot Big Shot ที่จะโละได้โดยไม่เสียแจ๊สก็คือต้องขายเอสเรียวทิ้งนะครับโอเคหก Bruiser ฮะโดยมีแจ๊สมาช่วยเพิ่ม max เอช พี ให้อีกและเลือด Zac ตอนนี้ แปดพันหกร้อย ก็ทั้ง skill แรงทั้ง heal แรงอะฮะแต่ skill น่าจะ damage เท่าเดิมนะเราได้เลือดมาเฉยทำให้แบบยืนได้นานมากขึ้นครับอ่ะแล้วก็ไปฮะทับไปพันแปดทับไปสองพันสามแล้วก็ฮิวตัวเองมาครับทับไปก็ฮิวไปทับไปก็ฮิวไปปั้มปั้มปั้มโอ้โหสุดยอดชนะไปฮะ damage แบบแซงจินไปแล้วครับตอนนี้เวอร์ไปแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราอาจจะเก็บเงินไปที่เวลสิบไหวไม่ไหวไม่รู้แต่ถ้าไปได้เราจะ อี ดี เอ็ม หนึ่งขั้นให้ skill ได้ถี่มากขึ้นนะฮะ โอเคครับอันนี้ปูตัวใหญ่ไม่ตีนะคนละตัวเราจะได้ Anvil มาสองอันนะฮะหา item เพิ่มเติมได้โอ้โหได้เงินมันหน่อยอ่ะ Anvil ผมขาดของให้คียาน่าฮะกับลูเซียนครับที่สองดาวแล้วก็เดี๋ยวให้คียาน่าไปก่อนนะครับ Hand of Justice มาช่วยยืนได้ขโมย item ด้วยฮะส่ง item ให้ได้แล้วก็อันสุดท้ายอ่างั้นเดี๋ยวไป Thief's Glove ให้กับลูเซียนไปเลยแล้วกันครับไม่ต้องหา item มากมาย เดี๋ยวลองเก็บตังค์ดูฮะผมอยากเปิด อี ดี เอ็ม อยู่เหมือนกันครับแต่ตอนนี้ก็คือไม่ค่อยอยากจะเสียตัวไหนไปนะครับเพราะว่าห้าบาทสองดาวก็คือแบบมันค่อนข้างเก่งอะขาดทีมอีกตัวนึงลูเซียนสองดาวฮะคีน่าสองดาวแล้วนะครับไม่ต้องผสานก็พอสู้ได้อยู่อะรอบนี้ฮะเจอแอนนี่สามดาวครับไม่น่าติดปัญหาอะไรฮะ Zac เราเลือดไม่เสียเลยนะครับ ดูดเลือดได้อะเวลา skill โอเคฮะเก็บเงินได้ห้าสิบสองมีเซตมาหนึ่งครับอ่าไปได้ดิมาลองกันดูเดี๋ยวจะไม่ได้เปิด อี ดี เอ็ม นะครับก็แจ๊สสำคัญอยู่นะครับมันช่วยเพิ่ม Max เอช พี มีเคนแทนคียนาได้ฮะแต่คงจะไม่เล่นนะครับเพราะว่าคียนาตอนนี้ก็คือได้คลาวไดมาจากเซตและได้ อี ดี เอ็ม มาอีกฮะก็ผสานเปิดขึ้นมาอีกสองผสานนะครับในตอนนี้ทำให้แจ๊สเนี่ยเพิ่ม Max เอช พี เข้าไปอีกเพิ่มโบนัสความเสียหายเข้าไปอีกนะครับก็จะเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ เอช พี นะแล้วก็ความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแรงขึ้นอีกนิดหน่อยน่าจะลงตัวแค่นี้นะฮะถ้าแบบไม่เปิด อี ดี เอ็ม เยอะซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเยอะก็ได้ฮะเพราะไปขั้นต่อไปคือได้ skill แรงขึ้นเฉยๆผมต้องการให้ skill ถี่อะมันต้องไปถึงขั้นสามขั้นสี่นู่นน่ะซึ่งไม่น่าจะไปถึงนะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับ Executioner ครับไม่ติดปัญหาอะไรฮะ เรียบร้อยฮะจินสองดาวสักทีครับรอบันนานแล้วก็มีซิกครับซิกอ่าถ้าจะเล่นเนี่ยมันก็ต้องไปคู่กับบาทนะครับเอามิสฟอร์จูนออกแล้วก็เอาจินออกครับเราจะได้สองผสานเลยนะครับก็คือดัสเลอร์กับไฮเปอร์ป๊อปเนาะก็จะส่งผลให้ เอช พี ของแซกเนี่ยเยอะมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าได้ผสานเยอะตอนนี้ แปดพันแปดร้อยสิบเจ็ด นะครับอ่ะเดี๋ยวลองลด Bruiser ลงโอ้โห Bruiser หกเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เพราะงั้น อี ดี เอ็ม ก็ขั้นเดียวนะครับ ทีมนี้ฮะมาเป็น True Damage นะครับยาโซสามดาวฮะแล้วก็เปิด Pentakill มา True Damage น่าจะหกนะฮะแต่เลือดเราค่อนข้างเยอะนะครับก็ลองดูว่าจะไหวไม่ไหวครับตอนนี้โอแตกไปเรียบร้อยครับไม่ติดปัญหาอะไรฮะ เหลือสองทีมสุดท้ายฮะไอเทมอ่าไม่รู้จะเอาอะไรแล้วเอ่อเป็น Dragon Claw แล้วกันนะครับได้เป็นโซน่าฮะมาขายเล่น รอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าฝั่งเขาก็เหลือเลือดสิบแปดนะครับโอเคเดี๋ยวลองสุ่มเล่นๆดูแล้วกันนะผมไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรแล้วครับยอลิกมาก็ถ้าเอาลงไปมันก็ลงไปได้โมเชอร์ขั้นหนึ่งซึ่งไม่รู้จะแทนใครนะครับผมว่าจินค่อนข้างสวยไอเทมดีได้สร้างป้อมเร็วนะครับอ่ะลองสุ่มเล่นๆดูอีไรอีฮะ Headliner ไม่เป็นไรนะครับสุดท้ายฮะเราเจอกับ Executioner นะฮะมาเป็นหกเลยและใส่เวกมาสองตัวครับโดยไม่ได้มีทวินเนาะ อ่ะลองดูกันลองดูกันเวกสองตัวจะหยุดการกระเด้งของเราได้ไหมแล้วแนวหน้าเขาสามดาวนะครับโดนเด้งไปหน่อยจากเคียหน้าแล้วก็ไปแล้วฮะเก็บเวกไปได้หนึ่งครับรอ skill อีกครั้งหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สามครับหนึ่งเด้งหนึ่ง kill นะฮะเรียบร้อย โอเคฮะก็จบไปที่เรียบร้อยฮะสำหรับทีม Bruiser หกครับได้เลือดมาแบบเยอะมากๆเลยแล้วก็ทำ Zac มาแบกครับเพราะว่าไม่มีทางเลือกแล้วสิบเอ็ดแต้มสุดท้ายแล้วนะครับก็สี่บาทตรงไหนสามดาวได้ไม่ว่าตัวแท้งตัว damage นะครับมันก็เก่งทั้งนั้นหรือเอาจริงๆโมดิไคเซอร์สามบาทนี่ก็ถ้าทำดีๆมันก็แบกได้เหมือนกันนะฮะทั้งถึกทั้งแรงแต่ skill จากสองดาวเป็นสามดาวมันอาจจะไม่เวอร์เท่าสี่บาทนะครับสี่บาทสองดาวเป็นสามดาวมันค่อนข้างเวอร์นะเพราะงั้นเจอตัวอะไรสามดาวได้ก็ขึ้นไปเลยนะครับมันแบกได้อยู่แล้ว สำหรับตัว สี่ บาทนะครับอ่ะวันนี้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะสำหรับการ reroll ผมอาจจะไม่ได้เล่นแล้วนะเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยถูกชะตาการ reroll เท่าไหร่ฮะ reroll มันไม่เจอมันไม่เจอแล้วมันไม่สาวแล้วมันแตกนะครับก็อาจจะได้เห็นแค่ตัว สี่ บาท ห้า บาท เต็มที่ก็ สาม บาทนะครับตัว สอง บาทคือลองทำแล้วจะเห็นได้ว่าผมจะหาแค่ Headliner เซนนาฮะซึ่งในห้องนี้เนี่ยมันไม่มีคนเล่น Headliner เซนนาเลยนะครับไม่มีคนเล่น True Damage เลยดีกว่านะครับก็คิดเล่นๆจะหาเป็นเซนนา Twin Terror ครับมันไม่เจอเจอเป็นไอเนี่ยเคทลินครับสองดาวไปก่อนเจอเซนนา Headliner อีกอะคือ reroll แล้วก็คือเจอตัว สี่ บาททั้งทั้งที่เวลหกกับมันแบบโหโคตร fail อ่ะและเซนนาออกมาเป็น Rapid Fire เจ๊งอีกนะฮะก็ต้องเล่นและแต้มมันก็เหลือน้อยเลยฮะมันก็ต้องเล่นแล้วนะครับทั้งทั้งที่คิดว่าจะไป True Damage อะสุดท้ายจบก็ไม่สามนะครับหาเซนหน้าสามดาวไม่ได้ฮะหมดกันเลยฮะคอนเทนต์ Twin Terror ผมว่าผมไม่ค่อยเข้ามือกับการ reroll เท่าไหร่ก็เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสที่แบบว่ามันมาใกล้ๆสามดาวอ่ะเออผมอาจจะเล่นได้ครับแต่ถ้าแบบไม่มีแววจะสามดาวแล้ว force การเล่นแบบนี้ผมเจ๊งนะครับก็อาจจะไม่ได้เห็นคอนเทนต์ใหม่ๆเล่นตัวถูกเล่น Twin Terror แบบชาวบ้านเขานะฮะก็อาจจะเห็นแบบเดิมๆที่แบบเก็บตังค์ไปเล่นตัวแพงซึ่งมันเป็นสไตล์ที่ผมเล่นถนัดนะครับอ่ะโอเคจบไว้เพียงเท่านี้ฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่แบบว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี ที เอฟ ที แล้วนะครับก็มีเกมอื่นๆอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ OverTopup กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
Something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm